เอาไป
กิน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยทำไมมาให้ข้าวหมาทุกวันหน้าไม่โทรมเลยอ่ะ
เอ้า ก็ฉันมีตัวช่วยดีๆไง อยากรู้เคล็ดลับไหม
อยากดิ
เดี๋ยวฉันจะบอกแต่ขอแจกข้าวหมาก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แจกข้าวหมาก่อนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ได้เลย
รอก่อนนะรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
โอเค
นี่ค่ะ ไอเทมเด็ดที่ออมแอมเลือกใช้บำรุงผิวหน้า เพื่อไม่ให้ผิวหน้าโทรมจุลาเซรั่มค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะเขามีส่วนช่วยในการลดเลือนริ้วรอย สิว ฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงที่เกิดขึ้นจากสิว แล้วที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาช่วยลดรอยหมองคล้ำจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าออมแอมเนี่ยก็คือ มีอาชีพที่ต้องทำงานตากแดดบ่อยมากเลย อาชีพหลักของแอมก็คือทำสวนค่ะ แล้วก็ หลังจากทำสวนเสร็จใช่ไหมเราจะต้องไปแจกข้าวน้องหมาด้วย แล้วเวลาเราไปอ่ะ คือมันยังไม่เย็นมากไงแดดมันค่อนข้างแรงเนาะ ก็จะใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ทาก่อนคืนหนาๆทุกคืนเลยค่ะพอตื่นเช้ามาเนี่ย ผิวหน้าเนี่ยไม่แดงแล้วก็ไม่ลอกด้วยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ ตอนนี้ออมแอมอ่ะก็คือเข้าสู่วัยเลข3แล้วอ่ะ ก็คือริ้วรอยอ่ะมันก็เริ่มมีแล้วเนาะเพราะเราอยู่วัยเลข3ใช่ไหมเซรั่มตัวเนี้ยเขาก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถช่วยให้รูขุมขนเนี่ยกระชับลงด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ผิวหน้าเนี่ยแพ้ง่าย กลัวว่าใช้แล้วจะเป็นสิวหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเซรั่มตัวเนี้ยเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็เขาไม่ทำให้หน้ามันด้วยค่ะ เพราะว่า เซรั่มตัวนี้ซึมซาบลงสู่ผิวเร็วมากๆ ก็ถ้าใครอยากทดลองใช้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ 1 ขวด แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆนะคะ จุลาเซรั่มค่ะ